สวัสดีครับ ต่อไปคลิปที่ 2 สำหรับการที่เรามาทุ่งนานะครับ คลิปที่ 2 สำหรับการมาทุ่งนา ของยุทธมีแต่แนวอยากได้ครับ มาเบิ่งครับ นี่ไหม นี่ไหม
อะไร
เนี่ย ฟันออกต้นเนี่ย
ต้นคอย
ต้นคอยเนี่ย เนี่ย ไปย่างออกไปฟังพุ่น ฟันทางพุ่นออก มันงำต้นมากัน อันนี้เราเนี่ย แสดงว่าน้ำแห้ง น้ำไหลออกบ่ทันเนี่ย เพราะว่ามันพุ่น น้ำมันพุ่งออกมา มันลงมาพี้เบิดเลยน้ำ มันตันแล้วบ่ฮู้กัน บู๊ ท่อน้ำเนี่ย
ไม่รู้
ไปฟันทางนอก ต้นมันอยู่ข้างนอก มันยื่นมาข้างใน งามเลยต้นเนี่ย
มันต้นอะไรนะ
หมาก
ฮะ
หมากอันนั้นหรือเปล่า หมากส้มโอหรือเปล่าไม่รู้
ส้มโอมั้ง
นี่นะครับ ส้มโอ เอามาจากกรุงเทพฯ
ทำอะไรก็ลำบาก มดมันกัด
นี่คือคอกไก่ มันไข่ใส่วูละไก่ก็ได้ บ่เห็นฮัง บ่มีฮังไก่จักฮังว่ะ บรรยากาศตอนนี้นะครับ ต้นขาม ต้นมะกอกครับ อึมครึม ขามต้นกอก น้ำก็เต็มหมดนะครับ น้ำถังน้ำหยังมันคืออะไร มะละกอต้นนี้นึกว่าจะตายก็ไม่ตายนะ นี่มะละกอกรุงเทพฯเหมือนกันนะครับต้นนี้ เขียบ บักเขียบ บักเขียบหรือบักน้อยหน่า ด้านหลังก็มีโอ่งน้ำครับ โอ่งน้ำทางไหนบุนะ คือบ่เอาอันใส่บุ ใบไม้ โอ่งน้ำบ่ได้ใส่แล้วครับ เพราะว่ามีประปาแล้ว อันนี้ก็มีห้องน้ำด้วย เอาไว้ฉุกเฉิน นี่ก็เป็นบรรยากาศรีสอร์ทหรือเถียงนากลางทุ่งนาครับ ช่วง มะนาวนี่ว่า เป็นลูกใหญ่หรือวะ เฮ้ย มะนาวต้นนี้เป็นมะนาวแป้นว่ะ เฮ้ย มะนาวแป้นว่ะ ได้กินแล้วครับบักนาวเนี่ย เอามาปลูกไว้ตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เฮ็ดสระใหม่ๆ ครับเนี่ย เป็นหน่วยแล้วครับ เป็นมะนาวแป้นอีกต่างหากเนี่ย เปลือกบางๆ เนี่ย ที่แรกนึกว่าต้นบักส้มโอ พอใหญ่ขึ้นมาเป็นมันลูกมะนาวอ่ะ โคนต้นเป็นลูก แต่ว่าตรงข้างบนไม่มีลูก อันนี้มันต้นอีหยังเนาะ นี่เนาะ อันนี้บ่ตายครับ รอดอยู่ ต้นไม้คันบ่แม่นหน้าแล้งก็สิบ่ตายง่าย เออ เป็นลูกเลยเว้ย มะนาว อันนี้ก็ต้นอะไรเนี่ย อันนี้ก็ต้องน่าจะเป็นมะนาวอีกหรอมั้ง พร้าวครับ บักพร้าวตัวนี้ก็ปลูกตั้งแต่พู้น ตั้งแต่ขุดสระตัวนี้ใหม่ๆ ครับ บักพร้าวตัวนี้ก็ได้ มะม่วง หน่อไม้ก็เริ่ม หน่อไม้เห็นมันสิเซาออกแล้วล่ะครับ หน่อไม้ก็ได้ มีหน่อน้อยแน่ๆ หน่อน้อยๆ นี่ครับ ตัวนั้นก็เป็นคอกห่านคอกเป็ดแต่ก่อน ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว หมาเอาไปกินหมดแล้ว นี่ครับ หน่อไม้มันวายแล้วครับ ต้นหน่อไม้หมดฤดูกาล เดี๋ยวจะงาไผ่งาหยังเต็ม งาไผ่น้อย ลำมันเอาไปล้อมฮั้วล้อมหยังได้ครับ นี่คันออกได้กินอยู่ครับหน่อไม้ ตอนนี้ก็ปลูกตะดนแล้วครับ บรรยากาศ บรรยากาศ น้ำก็ยังไหลอยู่ โอ้ย บักบวบ มันกินได้ บักบวบทั้งปลายไม้พุ่นน่ะ พู้นน่ะ เบิ่งครับ ทั้งปลายดอแด้วน่ะ ปลายต้นดู น้ำก็ยังไหล อันถือว่ามาอยู่บ้านเลยก็สิเฮ็ดก็แก๊กๆ เล่นนะครับ ตอนอายุวัยเกษียณ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เล่นไป ปลดภาระปลดอะไรไป หนี้สินปลดก็มาเลี้ยงปูเลี้ยงปลากิน ทำอะไรเล่นไปนะครับ อันนี้ต้นมะกะท้อนครับ มะกะท้อนนะ มะกอก มะกอกก็เยอะว่าไงครับ มะกอกเต็มเลย ต้นมะกอก มีหน่วยอยู่ครับ อันนี้ต้นสะตอ สะตอปลูกได้ 10 ปีแล้วยังส่ำนี่ มันปลูกอยู่โพน มันก็เลยบ่นั่นปานใด ดินบ่ดี หน้าแล้งก็เหี่ยว หน้าแล้งก็บ่งาม พอหน้าฝนก็ยังได้กินน้ำ นี่ต้นมะกรูดครับเนี่ย มะกรูดหอมๆ หอมอีหลี อันนี้ก็ปลูกไว้ตั้งแต่ตอนขุดสระใหม่ๆ คือกับต้นมะกรูดตัวนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วครับ รอดลม รอดแล้ง รอดฝนมาหลายรอด นั่นก็เลยบัดนี้ พอมีน้ำประปาบาดาลมานี่ก็นี่หดอยู่เรื่อยๆ มันก็เลยเป็นดีครับ นี่นะครับ บรรยากาศทุ่งนา อันนี้ก็อยู่ได้ครับ กันฝนกันอะไรได้ แต่ว่าตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าเราไม่ได้มาอยู่จริงจัง ปล่อยไปก่อน โอ้ น้ำเหรอ โอ้ พอแดดออกมาน้ำกระโดดตุ้มๆ เลยบ่น่ะ พูน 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 นึกว่าเสียงปลาเสียงเป็ด นี่นะครับ คันแดดมาแฮงๆ เนี่ยน้ำจะไหลแฮงขนาดครับ นี่นะ คันมันไหลลงท่อบ่ทันมันก็สิไหลลงข้างๆ ไหลลงข้างๆ นี่โจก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  คันมีเอาต้นไม้ต้นหยังมาปลูกนี่มันก็สิได้กินเบิดมื้อ พวกต้นไม้ต่างๆ มาปลูกไว้ เอ้ย ต้นอันนั่นแหม ต้นอันอยู่ข้างๆ เถียงนาต้นนั้นน่ะ มันเป็นบักนาวแป้นว่ะ เปลือกบางๆ เป็นลูกหลาย เป็นหน่วยหลายหน่วยอยู่ ฟันงาน่ะโน่นเนี่ยนะ พักเกษตรงาเนี่ย นี่นะ ดึงลงมาน่ะ งานั่นน่ะ
น้ำคือล้นคักแท้เอา
ล้นแล้วมันไหลออกพุ่น บ่ทันมันฮูน้อยน่ะ ฮูเอา ฮูไหลถิ่มมันน้อย มันก็ล้นลงมานี่แหละนะ โอ้ย อย่าไปฟันมันตัวนั้นน่ะ
ฟันมัน ตัวมันหกอยู่นี่
คือฟันต้นข่อยออกอะนะ
ฮะ
ฟันต้นข่อยไป
ต้นข่อยฟันออกแล้ว ดึงออก
มันออกบ่ได้ มันค้างงาน่ะ
ดึงออก มันขาดอะ
มันค้างงามัน งามันสอดออกมานี่ นี่ ต้องฟันทางในพร้อม
ฟันต้นผักกระเฉดต้นนี้ก่อน
เนี่ยข้างใต้ท่านได้ขาดอยู่นะ งาหนึ่งในข้างใต้เนี่ย
ขาดแล้วนะ
ขาดใส่ นี่แหม่ เนี่ย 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 เนี่ย
อ่ะ เขาก็ถนัด
อ๋อ สีงาตัวนี้มันออกเนี่ย เนี่ย งาเนี่ย ตาไว้มันสอดออกมาน้ำตาคาย ตาหัวมัน มันแห้งมาละ พวกนี้เอาบักหอยมาจิ้มไว้นี่ พวกนี้ต้นหน่วยใหญ่หอยนะ เปลือกบักหอยอยู่เงาเนี่ย พวกนี้มาจิ้มบักหอยไว้นี่พวก ในบ้าน ไก่ก็บ่หลายคือเก่าดอกครับ ไก่ก็ได้ บ่มีไก่กิน น้ำเติมตลอด เติมตลอด บักม่วงก็หลายต้นครับ บักม่วง อันนั้น บักม่วงน้ำดอกไม้ครับ ต้นนั้น ต้นนี้รู้สึกว่าสิเป็นบักม่วงไข่ ม่วงไข่ อันนี้ก็บักม่วงไข่ ด้านพุ้นก็จะเป็นม่วงอะไร แก้วลืมคอน แก้วลืมรัง ถ้าพุ้นก็บางขุนศรีครับ ต้นนั้นบางขุนศรี ต้นนั้นทางนั้นก็เป็นเขียวเสวย ด้านหลังบ้าน ด้านหลังเถียงนานั่นก็เป็นบักม่วงใหญ่ บักม่วงปุ้ม อันนี้ฮาก ต้นประดู่ ปลูกไว้พอเป็นฮ่มเป็นเงา พอได้ไปบังฝนบังลมบังหยังตอนฤดูนั้นลมมา มันลมแฮงครับ อยู่ท่งอยู่ท่า ทงก็มีน้ำใส่ครับ ถังน้ำบาดาล สำรองไว้ใช้ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ ช่องใหม่ๆ ครับ เริ่มสร้างครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องยุทธ มีแต่แนวอยากได้ครับ สวัสดีครับ